จ้า ยำหน่อใส่น้ำปูนะคะ ยำหน่อใส่น้ำปู น้ำพริกใส่กะปิ ไก่ทอด ไก่ทอด น่ากินไหมเอ่ย ไก่ทอด นี่ เรียบร้อย เสิร์ฟได้ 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 เก็บน้ำปู เสิร์ฟได้ เสิร์ฟได้ เอ๊ะ เค็มไปหน่อยไหมเนาะ ว่าเด้อ เอา เค็มไปหน่อยไหมเนาะ เค็มไปหน่อยไหมเนาะ ขนาดคนทำยังไม่แน่ใจนะ กลัวเค็มนะ กลัวเค็ม กลัวเค็ม เค็มไหมเนาะ เค็มไหมเนาะ ว่านั่น นี่แหละ กลัวไม่มั่นใจ เค็มไหมเนาะ เค็มไหมเนาะ ข้าวเหนียว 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 ไปกินกันลูก ข้าวเหนียว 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 เอาทำไมที่เอาข้าวเหนียวมา เอาไว้ไหน อยู่ในรถ นางเอามา นางขี้ลืม ขี้ลืมเป็นที่หนึ่ง นางขี้ลืม นางขี้ลืม ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่กิน มีข้าวสวย ข้าวสวยเยอะแยะ นางเอาข้าวเหนียวไปไว้ไหน เหมือนนางเอามาแล้วนะ นางเอาใส่ ปิดพัดลมก่อน ไปกินบ้านบนโน่น ไปกินบ้านบน ไปกินบ้านหลังบน ไปกินบ้านหลังบนนะคะ กินบ้านหลังบน กินบ้านหลังบนนู่น <laughs> ชาร์จแบตก่อนนะ ไปกินบ้านหลังบนจ้ะ กินข้าวด้วยกันเลยจ้ะ